เจอไหม เหมือนได้ไหมล่ะ บ่ บรรยากาศจับปลาบ่อสระน้ำท่านผู้ชม มันก็จะมีพอได้บ้างแหละ แต่ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่นะ นู่น นู่นมาแล้ว นู่น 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 นู่น
งูยักษ์งูใหญ่นะครับ
จับมาเลย โทรศัพท์จะร่วง ไหนได้ยัง โชว์ โชว์หน่อย โอเค ได้แล้ว ไหน ไหน โชว์อีก โชว์ โชว์บิโชว์ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย โอเค เรียบร้อย ตัวใหญ่ท่านผู้ชม เงียบแล้ว โอเค น่าจะแห้งแล้วแหละ นู่น เห็นไหม ยังอยู่
มีตัวเดียวที่อยู่
เอา ลุ้น ลุ้น ลุ้นตัวใหญ่ ได้ไหมครับ ได้ไหม เป็นไร ลุ้น ลุ้นตัวโต
มันมัดไว้เจ้า มัดตู้คุยมา ตัวเจิมละ
ตัวใหญ่ไหม ได้ยัง จับได้หรือยัง นู่นนู่นปลาช่อน เดี๋ยวได้ถ่ายรูปก่อน โอเค เยี่ยม
แม่ทำอะไรมาเปลี่ย
กระดุดนั่นน่ะกรุงนู่นมวย กรุงนู่น
จับดูปลาสองมือ
นั่น ลื่นนะ พอลื่นเมื่อกี้กับล้มเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวมันทุ่มเตี้ยนี่ใกล้ๆ ดิ
ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
หัวลูดูเรียบเลยต่อ เรียบขึ้นกันไม่เป็นเรียบเลย คือ ไตรอ่อนแอนะ ไตรเบียร์
ไม่ใช่ปลาช่อนบ่
ปลาผม
ยุย ยุย
นู่น
ต่อเชิงเริ่ม
ปลาอะไรแปลกที่สุดในโลก
ปลาเมล
อาจจะชื่อว่า คือชื่อว่าอารยาม
ปลาโดนเมล
แต่ปลาตัวมันใหญ่
มีหางก็ไม่มี มันเข้าไปอยู่ได้ยังไง โอ้เรียกสี่ไว้ยังอยู่ เราใช้จะหน้าลูกเอา เมียนไทยเมียนนี่
อ๋อ ไม่เห็นแล้ว โอ้ ไม่เห็นแล้วตัวปลา
ทางมาใส่ทางนี้
นี่ไงตัวปลา ท่านผู้ชม ลุงจะถ่ายไปนะ เขาใส่ไปนี่แล้วไม่เห็นแล้วตัวปลา เพราะว่ามันอยู่ในตุ่มนี่แล้วท่านผู้ชม เนี่ยดูสิ ไม่เห็นแล้ว เพราะมันน้ำมันขุ่น มองไม่เห็นแล้ว ไหน มีปลาดุกอีก มันมาแล้วนั่นน่ะ ใช่ มันยังอยู่เยอะ มันก็อยู่บ้างแหละเนาะ มันฝังตัวอยู่ในโคลนอะ โคลนมันอยู่ลึก มันก็จะฝังตัวอยู่ด้านในนั่นน่ะ
โอ้ย บ้านหนูจะตั้งเลยเนาะ ได้ยัง ถูกไปเกิน
บอ เอ็งขายหมดแล้วบอตัวนั้นอ่ะ
เหลือ3 ตัว
อ๋อ ก็เลย
นี่เล็กใหญ่ปีตัวนึงเล็กใหญ่
อย่าเพิ่งขายไว้ก่อนงั้นน่ะเนาะ
คือเดิน
ตัวไฮวี
อันนี้วินลุงนะพี่
ลุงตู้จะเล็ก เล็กใครเวียด
จะกัดไทยเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปนู่น นี่ ขาดมาเลย
โอ้ผมใช่ขี้
ดิ้ง
ตัดเองเนี่ย
อีจับลงไป
อืม
ป่ะลิงนกปีตูที่รำกลึบ
อ๋อ
บวมอยู่2 วัน
ที่ได้ไปซิใช้เป็นซิหายง่ายแค่เดียว
จริงเหรอ
ตามไปบวมแล้วมันเก็บ
อันนี้ข้าวนาปรังท่านผู้ชมของตาพายสวยสวยทีเดียว สวยงามมาก เยอะมาก
ลำไปเนาะมันดัดเพลิง
พี่เจมันนะจ้าสมอง
โอ้
พี่เจรู้เรื่องพี่
ถ้าใหญ่จะได้โรงพยาบาลนี่โน
แม่มัน
โอ้
ไอ้ควายเอ้ย กระใบ
อย่าโอ้ยจะบ่นวิ่งลงตามพวง
เนี่ยก็กันเวียเรื่องเวียเนาะ สำหรับเข้าใจเวียมาทาเวียคอยเต้า เออสำหรับเข้าใจ คอยเต้าไปศึกษาเนี่ยเนาะ มีไหมเนี่ยไปศึกษากันเลยพอแล้ว จะไป
ใหญ่มองเตือนฮอนแบบนี้กันเลย นั่นหมด
นี่ปลาช่อนเนี่ยทำหลังปลาช่อนไม่จับจับตัวมัน ปลาช่อนจับโทสั้นโทสั้น
อาจารย์มาไกลลุยกระดาแมว
ปลาช่อน
เรีย ตามใจมาเป็น
โอ้สั้นนะเพิ่มนะ โอ้ตัวใหญ่สั้นวะเป็นเต็มรับสั้นสั้นสั้นทำไมทมตอนนี้ตัวใหญ่มากเนาะ โอเคสั้นเด้อ ปลาช่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอเคเรียบร้อย
ไม่หรอ
ตัวนี้พอตัวนี้ตัวนี้พอสี่เฮ้ย ตัวนี้ก็พอตะบานนี่เฮ้ย
สนามหอยเกิดเอ้ย
ก็ไม่ตัดได้ตรอกอีก เราตัวจึง อาจารย์เนี่ย
โอเคชมบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อจบแล้วล่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
โอ้ย เก็บหาย
ไปตามได้ไงนะ
สวัสดีครับ